โอเค ทีนี้เราก็มาพูดถึงภาคปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็คือตัวไดโอดรุ่นเก่า หายากแล้วนะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น เขาเขียนเป็นขั้วลบนะ จริงๆก็คือสัญลักษณ์ของไฟกระแสสลับนั่นเอง จริงๆก็เป็นตัวหนอนนะครับ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ วิธีการวัดก็ อ่าเราก็จะใช้มิเตอร์นะครับ บิดไปที่คูณหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็ค อ่าเช็คมิเตอร์นะครับ เช็คมิเตอร์ปุ๊บขึ้นแล้วนะครับ ทำการเช็คครับ โดยเอา ปลายสายสีดำนะครับ ไปจิ้มที่ขั้วทางไฟเข้านั่นเองกระแสสลับนะแล้วก็ขั้วบวกจิ้มไปอ่าขึ้น แสดงว่ามันยอมไม่ผ่านได้ จากนั้นลองกลับข้างครับ ไม่ขึ้น ก็คือปกติ อันนี้โอเคแล้ว อ่าอันนี้คือตัวเก่า ทีนี้พอมันเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบสีขั้วอย่างนี้ พอแบบสีขั้วอย่างนี้ปั๊บอ่ะถ่ายมา ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นสีขั้วแบบนี้ให้พิจารณาเป็น ซีกซ้ายกับซีกขวานะซ้ายกับขวา มองเขี้ยวขึ้นด้านบน วิธีเช็คก็เช็คไปเลยครับ ทีละคู่ ไม่ขึ้นนะฮะ เช็คปั๊บ ขึ้นไหมไม่ขึ้นอ่าผมไปที่คู่ขวามั่ง
ขึ้น
ขึ้นครับอ่า แล้วก็ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้น ใช้ได้
โอเคนะครับทีนี้ไอการขึ้นกับไม่ขึ้นเนี่ยบอกให้เรารู้แล้วเราก็มามองที่ตอนที่มันขึ้นเนี่ย อันนี้พอเราวัดอย่างนี้ปั๊บเรารู้แล้วความเป็นไดโอดอยู่ด้านขวา
อืม
ถ้าความเป็นไดโอดอยู่ด้านขวาเนี่ย ก็จะตรงกับยามาฮ่ากับซูซูกิ
ครับ
นี่เป็นไปได้สูงมากที่ตัวคุมไฟนี่เป็นของยามาฮ่าหรือซูซูกิเพราะอยู่ด้านขวาความเป็นไดชาร์จนะความเป็นชาร์จนะฮะ ทีนี้ตอนที่เราวัดมันขึ้นเนี่ยต้องดูนี้ด้วยครับมันขึ้นใช่ไหม
ครับ
เราต้องดูด้วยว่าสายสีดำเราเนี่ยอยู่ที่ขั้วไหน ถ้าสายสีดำอยู่ที่ขั้ว ด้านบน หรือเรียกว่าขวาบนเนี่ยแสดงว่าสายสีดำอยู่ตรงไหนเนี่ยตอนนี้มันขึ้นนะ
อืม
สายสีดำนั้นมาจากขดลวดไฟชาร์จ คือทางเข้าว่างั้นเนี่ย ส่วนสีแดงคือทางออก จำไว้นะอ่างั้นเวลาเราวัดเนี่ยมันขึ้น แล้วก็ไม่ขึ้นเนี่ยพบแล้วว่าเป็นไดโอดแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันอยู่ซีกขวาแล้วความน่าจะเป็นอาจจะเป็นซูซูกิหรือยามาฮ่าความน่าจะเป็นนะครับไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะต้องไปเช็คอีกทีนึงกับที่สายที่รถ มันยังบอกเราได้ด้วยว่าถ้าเราเอาสีดำแตะ ขั้วไหนสีแดงแตะขั้วไหนตอนนี้มันขึ้นเนี่ย ในความเป็นไดโอดนะครับให้ระลึกเสมอว่าสายสีดำเนี่ยมาจากขดลวดไฟชาร์จ จบ แต่ถ้าเราเลือกฝั่งเป็นไดโอดถูกแต่เราเอาสีดำเนี่ยฝั่งเนี้ยขั้วบนเนี่ยไปเข้าแบตเตอรี่ แล้วฝั่งนี้ไปเข้าขดลวดไฟชาร์จรถคันนี้ไม่ชาร์จทั้งปีทั้งชาติเลย
อืม
โอเคนะครับงั้นนอกจากเราเลือก ว่าฝั่งไหนเป็นไฟชาร์จได้แล้วเนี่ยเราต้องเลือกได้ด้วยว่าขั้วไหนไป
เข้า
แบตเตอรี่ขั้วไหนไปขดลวดไฟชาร์จอ่ะทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่ง ลองวัดดูครับอ่ะคู่นี้อีกทีนึงนะครับทบทวนปึ๊บ อ่ะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะอ่ะผมสลับสาย ขึ้นไหม
ขึ้น
อ่ะขึ้นเห็นไหมความเป็นไดโอดอยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่ฝั่งล่าง
ฝั่งซ้าย
ไอ้ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับฝั่งซ้าย
ใส่เข้าตัวล่าง
อ่า
ไฟเข้าล่าง
ไฟเข้าล่างนะครับก็คือฝั่งซ้ายก็จะเป็น Honda ไงนะครับงั้น ไอ้ซ้ายล่างเนี่ยก็คือมาจากแบตเตอรี่เอ้ยมาจาก ขดลวดไฟชาร์จอ่าแล้วก็
แมกนีโต
ขวาบนเนี่ยไอ้ซ้ายบนเนี่ยไปบวกแบตเตอรี่สังเกตครับไอ้สองตัวที่เราวัดเนี่ยเห็นไหม
ชาร์จเข้าแบตเตอรี่
หน้าตาเหมือนกันเลย ดังนั้นเวลามันติดมากับรถ สายไฟมันเป็น Honda เพราะรถ Honda ถูกไหมครับ
ครับ
Honda คุณเชื่อได้ไหมรถอะ รถอะคุณเชื่อได้มันก็เป็น Honda แหละแต่สายไฟที่มันต่ออยู่เนี่ย มันจะเป็น Honda หรือไม่ไม่รู้เพราะว่ามันอาจจะมีช่างบางคนรู้ไง รู้มากปั๊บรถ Honda เสียไปเสียที่ร้านเขาเขาจับเอายามาฮ่ามาใส่ แต่เขารู้เขาเลยสลับสายไฟ ใช่ไหมเอาขดลวดไฟชาร์จมาเข้าที่ขวาบนแทนเออมาเข้าที่ขวาบนแทนใช่ไหมแล้วเอาขวาล่างเนี่ยไปเข้าแบตเตอรี่เพราะเขาวัดเมื่อกี้เป็นไง
อืม
พอวัดเป็นปุ๊บเขาสลับมาแล้ว คำถามเวลารถคันนี้เสียเข้ามาอาการอาจจะบิดคันเร่งแล้วหลอดไฟขาดหมดหรือรถคันนี้เอ๊ะมันชาร์จไม่ได้เหมือนที่คุณชัยบอกเอ๊ะรถผมมันไม่ชาร์จเลยแบตเตอรี่มันเสียหรือเปล่าวะผมลองเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า
อืม
ก็ไปซื้อให้ตรงรุ่นถูกไหมคุณไม่รู้นี่คุณต้องไปซื้อตรงรุ่นพอซื้อตรงรุ่นมาปั๊บคุณได้ตัวนี้มาถูกไหม ได้ตัวนี้มาถูกไหมตรงรุ่น แต่สายไฟมัน
สลับกันอยู่
สลับกันอยู่
เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อย่างนี้เรียกว่าผิดฝาผิดตัวแต่เป็นลูกชู้หรืออะไรก็แล้วแต่ลูกชู้หรือเมียเพื่อนมีแค่สองอย่าง
เมียเพื่อนเนี่ย
งั้นไอ้นี้
เอาผัวเพื่อน
ลูกชู้
เอา
เพราะเอาตัวอื่นมาผิด
โจ้ย
เนี่ยลูกชู้เข้าใจว่าลูกเอง
เอาผัวเพื่อน
เอ้ยลูกถูกดิไม่ใช่ลูกชู้แต่ เมียเพื่อนสายไฟมันเป็นเมียเพื่อน
อืม
มันไปสลับเป็นสลับเมียมาแล้ว ลูกก็ถูกตัวถูกตัวเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าสายมันถูก แสดงว่าได้เมียตัวเอง ไม่ผิดอะแต่ไปซื้อตัวคุมไฟมาไปหยิบตัวคุมไฟไหนมาไม่รู้มาลองเห็นหน้าตาเหมือนกันเสียบเข้าไปอันนี้ลูกชู้
อืม
เข้าใจป่ะ ก็คือคุณต้องมีหน้าที่คืออย่าให้ผิดอ่ะ ก็คือคุณต้องตรวจให้ได้ว่าไอ้ลูกตัวเนี้ย มันตรงกับสายไหม
อืม
เข้าใจยังถ้าไม่ตรงกับสายคุณใส่ไปมันก็ผิด ทีนี้อะไรที่เป็นเป็นตัวตรวจสอบได้ดีที่สุดล่ะ ก็คือตัวนี้ไงครับ คือตัวนี้เนี่ยเวลาคุณไปซื้อมาใหม่เนี่ยมันแน่นอนคุณรู้แล้วว่าซื้อมาจากไหน ถูกไหมอ่าคุณมั่นใจได้ว่าอ๋อนี่ผมซื้อเบอร์ศูนย์มาเลยมันก็แท้ล่ะ คุณต้องมาดูว่าความเป็น ไดโอดอยู่ฝั่งไหนถ้าคุณวัดตัวนี้ความเป็นไดโอดอยู่ฝั่งไหนครับสมมติว่าคุณไปซื้อแท้มาเลยนะ
ขวามือ
ปึ๊บ ความเป็นไดโอดอยู่ฝั่ง ขวามือ ปึ๊บอ่ะนี่ของแท้เบิกศูนย์มาเลย แต่คุณไปวัดสายไฟอ้าวความเป็นไดโอดอยู่ฝั่งซ้ายคุณรู้ยังว่าใครผิดใครถูก
สายไฟผิด
ค่ะ
สายผิดถูกไหมเพราะว่าไอ้นี้กูซื้อมาเป๊ะเป๊ะไปซื้อมาไม่ผิดแน่นอน
อืม
แต่สายที่ติดกับรถอ่ะมันผิด
อืม
อ่า โอเคไหมแต่ถ้ากลับกัน อาจารย์ครับสายผมก็ไม่รู้ถูกไม่ถูกไม่แน่ใจ แล้วผมไปหยิบอะไรมาก็ไม่รู้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมผมก็มาเสียบแต่ก่อนจะเสียบผมก็วัดก่อน
อืม
ปรากฏว่าสายเนี่ยความเป็นชาร์จเนี่ยอยู่ฝั่งขวา
อืม
ไอ้นี่เป็นอยู่ฝั่งขวา
อืม
จริงๆเราไม่รู้หรอกถูกไม่ถูกเพราะเราอ้างอิงอะไรไม่ได้เลยไอ้ตัวนี้ก็ไปหยิบข้างทางมาใช่ไหม
อืม
อืม
สายไฟเราก็ไม่มั่นใจว่า ก่อนมาถึงเราเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ถามว่าระหว่างไอ้ตัวนี้เราไปหยิบมากับไอ้สายไฟที่อยู่กับ กับเราเนี่ยเราจะเชื่ออะไรมากกว่า
เชื่อสายไฟ
อ่าจะเชื่อสายหรือเชื่อมันก็ไม่เป็นไรมันยังยังไงก็ตรง
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เออแต่ถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นมาอย่างเช่นรอบสูงรอบต่ำได้ไม่ดีเนี่ยเป็นที่รู้กันก็ต้องไปเปลี่ยนตัวนี้อยู่ดี
อืม
ให้ตรงรุ่นเข้าใจยังอ่าดังนั้นสายคือสิ่งที่ต้องเช็คเทียบกับตัวนี้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เราไปบอกว่าสายผิดสายถูกแต่สายคือสิ่งที่เราต้องเช็คเพื่อเทียบตัวนี้ว่าก่อนเราจะใส่เข้าไปเนี่ยถูกต้องไหม
อืม
ถูกต้องในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ถูกต้องทั้งหมดถูกต้องในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณบอกว่าอะไรครับ คุณซื้อตัวคุมไฟมาใหม่เลยเบิกศูนย์
อืม
แล้วคุณเช็คสายแล้วตรงไอ้อย่างเงี้ย
อืม
โอกาสถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณบอกสายผมก็ไม่แน่ใจ มันแก้มาหรือเปล่าเพราะอะไรลูกค้าบอกว่ารถคันนี้นะซ่อมมาหลายที่แล้วช่างก็ตัดต่อสายไฟอยู่อันนี้ยิ่งไม่มั่นใจเลย ใช่ไหมแต่ถ้าลูกค้าบอกอาจารย์ครับรถคันนี้มาซ่อมนะไม่เคยรื้อเลยเนี่ยอาจารย์รื้อคนแรกอ่าเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสายไฟไม่น่าจะมีใครมาเปลี่ยน เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ตัวคุมไฟเนี่ยมันตรงไม่ตรงถ้าตรงก็เปอร์เซ็นต์ที่จะถูกมันก็เยอะมากขึ้นแต่ถ้ามันมีปัญหาในรอบต่ำรอบสูงหรือรอบอะไรแล้วแต่ที่มันชาร์จไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่ามีอาการสะดุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ควรสงสัยตัวนี้ว่าที่เราเอามาเนี่ยบางทีเราไปหยิบมามันตรงแค่ใช้ได้แต่ประสิทธิภาพมันอาจจะได้ไม่ดี
อืม อืม
แค่นั้นเอง คือเราต้องมีข้อมูลนะครับว่า
อืม
เวลาเราซ่อมไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาย้อนกลับมาเนี่ยเราจะสงสัยตัวไหน แต่เบื้องต้นก่อนคือต้องเช็คสายให้ตรงกับตัวคุมไฟก่อนและนั่นคือที่มาว่าทำไมผมต้องสอนเช็คตัวนี้อย่าง อย่างตั้งใจ เพราะไม่งั้นคุณหยิบผิดและยุ่งเลย
ใช่
นะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นภาคปฏิบัตินะครับเดี๋ยวก็ให้ซ้อมอ่ะทีนี้บางคนถามว่า
อยากเปลี่ยน
อาจารย์ครับผมเห็นบางตัวมีสามขั้ว
ไม่เจ๊งแค่สิ
บางตัวมีสามขั้ว สามขั้วคืออะไรสามขั้วก็ผมก็ไม่รู้หรอกแต่สันนิษฐานได้เลยว่าอีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วกาวนั่นเอง ใช่ไหมครับงั้นความเป็นชาร์จก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แหละ เห็นไหมครับ
อืม
นี่ความเป็นชาร์จอยู่ฝั่งนี้
เข้า
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้
บนขวา
อ่าเข้าบนฝากดรถไฟชาร์จมาบนฝา อ่าใช่ไหมเราดูตอนนี้มันขึ้นนะ อ่ามันขึ้นฝั่งนี้ สายสีดำอยู่ตรงนี้ก็คือสายสีดำมาจากขดลวดไฟชาร์จโอเคไหมครับจบแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของการตรวจส่วนในนี้ก็คือรับไฟมาจากขดลวดไฟแสง อ่ะแล้วสีเขียวไปไหนล่ะในวงจรซึ่งเดี๋ยวไปพูดเนี่ยก็ไม่ต้องมีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันอาจจะร้อยน็อตลงกาวไปในตัว
เป็นกาวอย่างดี
โอเคครับนี่คือภาคปฏิบัติซึ่งเดี๋ยวจะสอบรายบุคคลคือยกตัวอย่างการสอบนะครับดูนะฮะผมจะสอบอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการตรวจเช็คเอาดูนะครับผมจะทำการตรวจเช็คนะครับกดตัวคุมไฟ นะครับ ทำการตรวจเช็คบิดมิเตอร์มาที่คูณหนึ่งเช็คความพร้อมมิเตอร์นะครับอ่ะ ขั้วลบ อ่ะไม่ขึ้น อ่ะไม่ขึ้นไม่ใช่ฝั่งไดโอดครับ ไม่ขึ้น อ่ะขึ้นครับขึ้นครั้งหนึ่งไม่ขึ้นครั้งหนึ่งครับฝั่งไดโอดอยู่ด้านขวาครับ สายมิเตอร์สายดำ อยู่ขวาบนครับแสดงว่าขวาบนเป็นขั้วรับไฟมาจากขดลวดแมกนีโตครับ ส่วนขั้วขวาล่างเป็นสายไฟที่ต่อไปยังบวกแบตเตอรี่ครับ อ่า แล้วก็ จากตัวคุมไฟนี้ฝั่งชาร์จอยู่ฝั่งขวาความน่าจะเป็นน่าจะเป็นของยามาฮ่ากับซูซูกิครับ ความน่าจะเป็น ครับนี่คือการสอบจบ สต็อป